สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยกลางวันและกลางคืนค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าในเวลากลางวันมีอะไรขึ้นบนท้องฟ้า และในเวลากลางคืนมีอะไรขึ้นบนท้องฟ้าค่ะ เด็กๆอยากเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้แล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ แต่ก่อนจะเรียนรู้คุณครูแนนมีคำคล้องจองเกี่ยวกับ ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ไปฟังคำคล้องจองกันเลยค่ะ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมกัน เรามาเรียนรู้ลักษณะของดวงจันทร์ ลักษณะของดวงจันทร์นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าลักษณะของดวงจันทร์เป็นอย่างไร ถ้าไม่รู้คุณครูแนนจะบอกให้ฟัง ลักษณะดวงจันทร์เนี่ยมีรูปทรงกลม มีสีเทาขาว แล้วก็ส่องแสง สว่างเล็กน้อย มีผิวขรุขระ มีหลุม เขาเรียกว่าดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ในบางครั้งดวงจันทร์ที่ขึ้นบนท้องฟ้า จะมีแค่ครึ่งเสี้ยว หรือที่เราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองค่ะ ลักษณะของดวงอาทิตย์ ลักษณะของดวงอาทิตย์เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นอย่างไร เช่นเดียวกับดวงจันทร์เลยค่ะ มีรูปทรงกลม มีแสงสีส้มแดง ให้แสงสว่างมหาศาลมากเลยนะคะ และให้พลังงานความร้อนเด็กๆสังเกตไหมคะว่า ถ้าดวงดวงอาทิตย์ขึ้นบนท้องฟ้าเมื่อไหร่ เราจะรู้สึกร้อนมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะ เพราะนั่นให้แสงพลังงานความร้อน เขาเลยเรียกว่า พระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ความแตกต่างของกลางคืนและกลางวัน ในเวลากลางวันนะคะเด็กๆจะมีพระอาทิตย์ขึ้นเสมอ แล้วก็ให้แสงสว่างมหาศาลเลย แล้วเราก็ยังมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนและมองได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็จะทำให้โลกอุ่นขึ้นค่ะ และในเวลากลางวันเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์หรือคนและสัตว์ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันค่ะ ในเวลากลางคืน จะมีดวงจันทร์เสมอ มีแสงสว่างเล็กน้อยค่ะ ท้องฟ้าก็มืดค่ะ และมองเห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ชัดเจนเลยค่ะในเวลากลางคืน และในเวลากลางคืนยังเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของมนุษย์อีกด้วยนะคะ ก็คือนอนหลับนั่นเองค่ะ กิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตื่นนอนมา อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน รับประทานอาหาร และอ่านหนังสือ คนใหญ่ก็จะต้องไปทำงาน ถ้าเป็นเด็กๆก็จะต้องเรียนหนังสือ เล่นกีฬา เช่น ว่ายน้ำ เล่นแบดมินตัน และกีฬาต่างๆอีกมากมายด้วยค่ะ กิจวัตรประจำวันในเวลากลางคืน ล้างและเช็ดทำความสะอาดมือ รับประทานอาหารเย็นพร้อมกัน อาบน้ำแต่งตัว ดูทีวีเพื่อดูข่าวสาร ดูละคร ดูการ์ตูน หลังจากนั้นก็เข้านอนค่ะ ส่วนเด็กๆต้องเข้านอนแต่หัวค่ำนะคะ อย่านอนดึกนะคะ เป็นเด็กต้องนอนแต่หัวค่ำ จะได้พักผ่อนสมองนะคะ ความสัมพันธ์ของพระอาทิตย์ในเวลากลางวัน และพระจันทร์ในเวลากลางคืน ความสัมพันธ์ในเวลากลางวันนะคะ ใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าให้มนุษย์ใช้ได้ แสงจากดวงอาทิตย์ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ ช่วยฆ่าเชื้อโรค บนผิวหนังให้กับสัตว์ป่าค่ะ ความสัมพันธ์ของพระจันทร์ในเวลากลางคืน ช่วยให้เกิดฤดูกาลที่เหมาะกับคน พืชและสัตว์ค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนกันนะคะ ไปดูสิคะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง หมาป่า กบ ค้างคาว นกฮูก และงู สัตว์จำพวกนี้เป็นสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนนะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันกันนะคะ สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันได้แก่ แมว สุนัข แกะ ช้าง หมู กระต่าย ไก่ และผีเสื้อ และยังมีสัตว์ต่างๆอีกมากมายเลยนะคะที่ออกหากินในเวลากลางวัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเวลากลางวันและกลางคืนกับคุณครูแนนไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมวันนี้คุณครูแนนจะให้เด็กๆทำคือให้เด็กๆตอบคำถามที่คุณครูแนนถามนะคะ ในเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นคือเวลาอะไร และในเวลาที่ดวงจันทร์หรือพระจันทร์ขึ้น ขึ้นในเวลาใดให้เด็กๆตอบคำถามคุณครูแนนมานะคะ และในเวลากลางวันเด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง และในเวลากลางคืนเด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง ให้เด็กๆตอบคำถามคุณครูแนนแล้วส่งคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูแนนตรวจพัฒนาการของเด็กๆด้วยนะคะคำถามของคุณครูแนนมีสองข้อเท่านั้นคือ หนึ่ง ดวงอาทิตย์หรือพระอาทิตย์ขึ้นในเวลาใด ดวงจันทร์หรือพระจันทร์ขึ้นในเวลาใด สอง ในเวลากลางวันเด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง ในเวลากลางคืนเด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง ให้เด็กๆตอบคำถามของคุณครูแนนมาสองข้อนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ